<c oughs> เรื่องพระสีอานอะไรเนี่ยนะอีกนานมากนะพระเจ้าจะบอกว่าเป็นพู้เจ้านามว่าเมตเตยะนะจะมาตรัสลูเมื่อมนุษย์อายุถึงแปดหมื่นปีอีกครั้งหนึ่งนะเดิมเนี่ยพระเจ้าบอกว่าเดิมมนุษย์ถอยไปเก้าสิบเอ็ดกับที่แล้วเนี่ยพระอ,องค์นับจากพระอ,องค์ตรงนี้ถอยไปเก้าสิบเอ็ดกับที่แล้วมนุษย์อายุแปดหมื่นปี ผู้เจ้านามว่าวิปัสสีมาตสลูนะถอยลงมา31เอย้อนขึ้นไป91กับมนุษย์อายุ80,000ปีผู้เจ้านามว่าวิปสัสสนะีถอยไป31กับมีผู้เจ้า2องค์ในพัธกับเนี่ยจะมีผู้เจ้าอีก4องค์นะรวมทั้งหมดเป็น7องค์นะรวมถึงผู้เจ้าองค์ของท่านเนี่ยตัวท่านเนี่ยสมณะโคดมเนี่ยนะมาเกิดเมื่อมนุษย์อายุ100ปีนะอายุประมาณ100ปี มากหรือน้อยกว่าเล็กน้อยท่านบอกนะมนุษย์อายุลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะทําผิดสินรมบอ่อเขตปัจจัยหมดตัวสินท้านั่นเองผิดสินท้าไปเรื่อยๆนะอายุลดลงลดลงจนทั่งถึงร้อยปีผู้เจ้าชื่อสมณะโกดงม,มาตัสลูนะตัสลูเสร็จผู้เจ้าบอกว่าทําวินัยก็จะอยู่ไปสักสพักหนึ่งแล้วจนกระทั่งหมดไปจนถึงมนุษย์อายุ10ปีนี่คือเกณฑ์ต่ําสุดของมนุษย์ สังเกตยังไงมนุษย์อายุ10ปีผู้เจ้าบอกว่าผู้หญิงอายุ5ปีจะมีบุตรณวันนี้าอาตมาบอกเรื่องนี้มีหมออยู่คนเขาก็ไปเช็คข่าวบอกว่าสำรวจล่าสุดเนี่ยผู้หญิงอายุต่ำสุดตอนนี้มีบุตรเนี่ยอายุ10ปีมีประมาณ300คนทั่วโลกนะนั้นมันจะลดลงลดลงลดลง,ลดลงเริ่มใกล้เข้าไปละเริ่มใกล้มนุษย์อายุ10ปีละผู้เจ้าบอกผู้หญิงอายุ5ปีจะมีบุตร มนุษย์จะกินอาหารประเภทหญ้าอาหารดีๆเนี่ยมันจะหมดไปหมดไปจากโลกทุกคนจะมีอาวุธในมือฆ่ากันร,ราวกับเนื้อกับปลาความเป็นกุศลจะหายหมดคําว่าพ่อแม่พี่น้องลุงป้านะ้าอาครูอาจารย์จะไม่มีทุกคนจะเสมอกันหมดเลยจะเกิดการสมสู่สัมสอนสัมภเพศนะก็คือเหมือนแพ้แก่แกายสุก,กรพวกนี้จะไม่เลือกที่ไม่เลือกเวลาอะไรทั้งนั้นอย่างนี้นี่พระเจ้าบอกให้สังเกตอาการเหล่านี้พวกเนี้ย เป็นยุคที่มนุษย์อายุสิบปีนะ <c oughs> นั้นเราดูเนี่ยมันมันก็ค่อยๆลงไปละนะอาหารเนี่ยเราทำอะไรดัดแปลงพันธุกรรมไปเรื่อยๆอีกหน่อยคงจะมีเหตุนะ,มะเมล็ดก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีต่อไปถ้าไโรงงานพวกนี้มันพังนะโยมไม่ต้องอะไรกินหญ้ากันละทีเนี้ยนะอ,อาหารมันหมดเจ๊โดยอัตโนมัติน้ำมือมนุษย์ทั้งนั้น และพรุทธเจ้าบอกจะมีบุคคลกลุ่มหนึ่งเนี่ยไปหลบซ่อนตัวอยู่ในป่าในที่ที่ปลอดภัยรอจนก็ฆ่ากันเกือบหมดทั้งโลกแล้วก็ออกมาแล้วก็สวมกอดดีใจกันว่ารอดโชคดีที่รอดตายมาได้นะแล้วก็ฟื้นฟูศีลธรรมขึ้นมาใหม่เห็นประโยชน์ของศีลธรรมแล้วนะมนุษย์ก็อายุยืนขึ้นยืนขึ้นยืนขึ้นถึง8ปดหมื่นปีครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้านามว่าเมเตยะจะมาตรัสรู้ตอนนี้อีกยาวมากเลยโยมนะ อีกไม่ต่ำกว่า91กับกับหนึ่งนานขนาดไหนผู้เจ้าบอกภูเขาหินแท่งทึบยาว16กิโลนะยาวหนึ่งโยดกว้างหนึ่งโยดสูงหนึ่งโยดหนึ่งร้อยปีปรุษเอาผ้ามาลูบทีหนึ่งอีกร้อยปีปรุษเอาผ้ามาลูบอีกทีหนึ่งทำอย่างนี้ไปทุกร้อยปีจนทั้งภูเขาหินเนี่ยสึกไปเรื่อยๆล้วลาบเลียบนี่คือยังไม่ถึงกับเลยเฉียดๆกับนะเก้าสิบเอ็ดกับบวกไปอีกนะ ผู้เจ้าบอกร้อยปีถอยไป91กลับแต่ลงมาเนี่ยไม่ได้บอกตรงนี้ไม่รู้ตรงนี้ไม่รู้แล้วตีขึ้นไปอีกถึง80 0หมปีอีก91กลเับนี่นานมากเพราะนั้นไม่ต้องไปตื่นเต้นแกยุคพระศรีอานอะไรนะยังไม่มาง่ายนเี่